สวัสดีครับพี่น้องสายันต์เดอะไทยบ้านครับ นี่ก็จะพา สาวเพชรนางเอกผม ไปกินข้าวได้พี่น้องเด้อ
กูสีเมื่อย
ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนพี่น้องพา
กูสีเมื่อย
ขับรถพาเรานั่งแวะไปหากินข้าวก่อนครับบ่ไหวแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกูสีเมื่อยค่ะสิเป็นลมไปพาไปกินตำบักหุ่งนอกเมืองแซ่บขนาด
ข้าวกินตำบักหุ่งแล้วว่า
ตำบักหุ่ง
รถก็หกแล้วพี่น้องรถก็เก่า ขี่ก็เก่าแล้วพี่น้องแล้วไม่กันซื้อคันใหม่คือเขาดอก แต่ก็เก่าที่กับภาพไปทั่วประเทศเนี่ยครับเนี่ย พี่น้องนะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว อีกสักหน่อยกันเลยพี่น้อง เบิ่งถนนตอนนี้กำลังจะเลี้ยว ขวาเพื่อเข้าสู่ถนนมิตรภาพนะครับ เนี่ยมิตรภาพหมายเลข2นะพี่น้องนี่คือข้างหน้าหมายเลข2เนี่ยเลี้ยวซ้าย นี่คือถนนมิตรภาพหมายเลข2เก้า หมายเลข2นะครับนี่ที่ผ่ากลางเมืองนครราชสีมาไปครับเมืองโคราช ตอนนี้ผมมีบายพาสมีเลี่ยงเมืองมีถนนเลี่ยงเมืองมากครับ นะครับ ข้างหน้าสะพานสูงข้ามไปคือไปทางซ้ายมือไปปักธงชัยครับ ไปปักธงชัยกับวังน้ำเขียวบินบุรีปราจีนนะครับออก ชลบุรีระยองครับ อาจจะไปเลี่ยงเมืองแต่ไปบายพาสขอนแก่นกัน เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้ครับเนี่ย ขึ้นสะพานเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเลี้ยวมาขอนแก่นนี่มั้งครับ ขอนแก่นออกซ้ายเลี้ยวซ้ายไป แล้ววนกลับไปทาง ตะวันตกนะครับ นี่ออกเลี่ยงเมืองโคราชเพื่อไปออกสู่ สะพานสูงจอหอนะครับแล้วมุ่งหน้าสู่ โนนสูงสีดามงคลบ้านไผ่ ขอนแก่นครับ ก็ตอนนี้จะว่าจะพาสาวเพชรไป อ่างห้วยยางครับพี่น้องใกล้ๆ 7-8 กิโลนะครับไปเพราะไกลแล้ว
สิมากูสีต่อ
พาเราไป กินข้าวกันแล้วมาปลูกสีตัว
เขาเศร้านี่นี่มันเขาเศร้ามันเขาเที่ยงนี่
ข้าวเช้าจะเป็นข้าวเช้าข้าวเช้า
เขาเศร้าไป
ทางขรุขระแน่น้อยครับ ขรุขระแน่น้อยกำลังจะตัดเขามิตรภาพ หมายเลข2ตัดเขาถนนหลักครับออกจากคู่ขนานเข้าถนนหลักพี่น้อง รถก็หลายๆเลยพวกนี้ ก็ไปขออนุญาตเด้อขอโทษนะติดรถผู้ใดก็อย่าว่านะครับเด้อ ไปรับการเดินทางปลอดภัยสู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ คนที่เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยครับ นี่คือบรรยากาศถนน มิตรภาพหมายเลข2นะครับ ออกจากตัวเมือง มุ่งหน้าสู่อำเภอ สูงเนิน สีคิ้ว สระบุรีสูงเนินสีคิ้วปากช่องสระบุรี กรุงเทพ ถนนมันก็สร้างไว้หลายพี่น้องสะดวกสบายทุกมื้อ เรียนไปใช้ก็สะดวกสบาย ก็เรียนเร็วไว้ครับรถหลาย รถไม่อยากไปเรียนเร็วหรอกรถหลายเพราะว่าตั้งพวก รถใหญ่กับมีมอเตอร์ไซค์กับมีจักรยานของหน่อยก็หลายครับก็ต้องระมัดระวัง มันขาดถนนทาง ไปสร้างสะพานลอยไว้ขาดครับ สะพานลอยขาด แต่บางที่เขาบางคนรีบนะครับมันบ่ขึ้นสะพานลอย มันขึ้นไปเลยมันเจ็บหัวเข่าเจ็บขามันก็ จำเป็นต้อง ทำผิดกฎจราจร เดินข้ามตรงนั้นเองก็อันตรายนะครับ มีรถหน่อยคันหนึ่งคนบ่ไปครับ เรียนสายแล้วเรียนมาเร็ว ไม่กีดขวาง ถึงศาลพ่อปู่ครับศาลพ่อปู่ศาล แล้วพอตามคู่ ไว้ไปได้มากครับขออนุญาตพาเพิ่นบีบแตรเพิ่น มือไหวขอทางเพิ่นไปนะครับ ผมจะเรียนทางหลังนี่ก็ครับคู่ขนานมัน รถอาจจะหลายแล้วจะออกขนานออก ไปว่าไกลแล้วครับ อ่างห้วยยางไปไม่ไกลไปไม่ไกล เดี๋ยวผมเตรียมว่าคู่ขนานไปก่อนเพราะว่า อย่าเรียนเรื่อยทางเลี้ยวครับ มันเป็นมองนี้ว่าเนาะ เรื่อยอีกหน่อยผมก็จะไปโดนแล้วครับหลายปี อยู่ใกล้ๆแต่ว่าพวกใครได้ไปครับ ออกตรงนี้แหละพี่น้อง ถ้าเลื่อนตัวนี้ไปออกพระท่านเนี่ยครับ ไปที่มากก็ได้มาเจอ สะพานเครื่องมาตัวนี้ครับ ออกคู่ขนานตรงนี้นะครับเด้อ บอกให้ระวังรถขับรถใต้หลาย รถคู่ขนานไปเรียนมาหลายครับ นี่ถึงนะครับใต้สะพานลอยเลี้ยวซ้ายเนี่ย โรงเรียนสุขานารี2 ท่านออกเกิดหรือว่า
เราฝากลูกแล้วเรา
อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยยางครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้พี่น้องใกล้ๆ กับกระโดดครับ โอ้ได้มาหลายปีมันจะเลื่อนนะครับ ลาบเป็ดปลาเป็ด ออกมาที่ อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปอยู่นี่ก็มี เนื้อกินด้วยขอนแก่นพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเรือ เจ้าเดียวกันนี่ครับ
เรากินเป็นแต่ก๋วยเตี๋ยวเด้พี่น้องกับก้อยสองอย่างเว้าตั้งแต่เรื่องก๋วยเตี๋ยวกับก้อย
กินแต่ก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าบ่กินมันกินข้าว
เนี่ยกินเป็นแต่ตำบักหุ่งนี่
ไม่ได้กินข้าวส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างไก่ย่างส้มตำ
ปลาแค่ตัวหนึ่ง
ปลาอีกตัวนึงกินปลาก็พี่น้องที่ฉลาดขึ้น
ต้องเลี้ยงข่อยนะเจ้าค่าท่าสี ข่อยบ่จ่ายเด้อ
นะครับ ยังให้เจ๊กจิบหัวใจครับพี่น้องเอ้ยมาเลยหัวใจ
เมียเฮ็ดงานแล้วเนาะ
กินลาบเป็ดบ่ ลาบเป็ดป้าเพ็ญ
จะอ้วกตอนนี้จะมากินลาบเป็ดยังไงจะกินส้มตำ อาการนี้แพ้ท้องให้ได้บุ
<laughs> แพ้ท้อง จะแพ้ท้องไปเฮ็ดหยังมาก็จะแพ้ท้อง สงสัยพี่น้องเนาะ
ใส่งาน
สาวเพชรเราบอกแพ้ท้อง ไปเฮ็ดหยังมาคือแพ้ท้อง
ลูกก็สิบ่ได้น้ำลายนี่ย่อยยืดๆติลูกออกมา นางน้ำลายเงี้ยยืดๆไปว่าเป็นนะ
เออ
เพราะว่าพ่อมันเฒ่าเด้แม่มันบ่ได้เฒ่าเด้พ่อมันเฒ่า
โอ้สิแม่นอยู่ครับ
บ่เป็นหยังดอก มื้อนี้นางเฮ็ดเวียกเมื่อยนางอยากกินตำบักหุ่งแซ่บๆซื่อๆนางวิ่ง มันค่ำแล้วไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ต้องนอนมื้อนี้ต้องกินแล้วก็นอนว่าติ
เนี่ยเลี้ยวซ้ายครับถึงสามแยกเมื่อกี้เลี้ยวซ้าย เพื่อจะมุ่งหน้าสู่สันอ่างเก็บน้ำ
เห็นน้ำบ่ติ เห็นน้ำบ่ติอยากตกเอียงก่อนตึกแฮตึกเอียงก่อนตกปลาตกปลาเท่านั้นน่ะ
บ่ได้เนี่ยบ่ได้ไปมานำเลยครับ บ่ได้มีแผนว่าจะมานี่ที่แรกพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปตกปลามานำ
ไม่ให้ตกดอกมันสิบาป
คือบ่ให้เข้าไปกินอะไรกัน บ่ให้เข้าสันเนี่ย มาฟังพูดที่เขาเคยไปได้กี่ ค่อย เพิ่นบ่ให้เรียนทั้งสันเขื่อนเนี่ยบ่ให้เรียนทั้งสันอ่างเก็บน้ำว่าถ้าเกิดว่าเหตุตกน้ำก็ยากนะครับ เรียกถนนให้เรียนอยู่ข้างๆเรียบ หลังสัน อ่างเก็บน้ำครับ คืออะไร ถนนบ่เรียบเด้อพี่น้องเด้ออาจจะมีกล้องอาจจะสั่นนิดหน่อยครับเพราะว่าตั้งไว้หน้ารถ
เราไปกินได้กินทางไหน
ข้างหน้า ข้างหน้าฟ้ามือ ครัวบ้านเป็ด เลี้ยวซ้าย
โอ้ยอยากกินเป็ดนี่ว่าเป็ดเป็ดน่ะกินน้ำรสบ่กินดอกเป็ดบ่มักเป็ดดิบ
โอ้ยลูกน้อยก่อนนะ มีกินบ่เนาะ
น้ำเดี๋ยวก็บอกหอย
น้ำแห้งครับ น้ำหมดแล้ว
น้ำหอยไปออม
น้ำแห้ง เออ แห้งว่าอะไรกินนี่เนาะ
แม่บอกไปงมหอย
คนหลายพี่น้อง ครัวบ้านเป็ดถึงแล้ว
มีคนมาขายกับ
รถหลาย รถหลาย
คุ้มเขารอไปเลย
ครัวบ้านเป็ด เขากินครัวบ้านเป็ดนี่ ครัวเป็ดจะมีข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนั่นเลย ตัวเดียวน่ะ
ไปกินตรงนู้นแต่ไม่ได้เราตรงนี้เขาขายอยู่แต่เขาล้อม
ขายอยู่ ลองก็มีสาดปู ปูสาดนั่งก็มี
มะนาวเหี่ย
ไอ้น้ำเหี่ย
เรื่องเอาชุดมาให้ไอ้สายันเก็บบักหอยเมียออมนั่นแหม ไปกินครัวบ้านเป็ดก็รู้ ท้องก่อนบ่
เอาก่อนอ่ะ ว่าอย่างนี้
นี่ไง ขวามือนี่ก็น่านั่งอยู่นี่นี่ หรือว่าของทองก้อนหรือเปล่าเนี่ย
ขายอะไร กุ้งสวนแปะซะ นี่มันส้มตำวะ
ตำ
ถามไปก่อน
ตำแซ่บ ตำแซ่บ ต้มแซ่บอะนะ มีส้มตำบ่
มีส้มตำบ่ครับเนี่ย มีส้มตำไก่ย่างไหม ไม่มี
มีแต่ส้มตำกุ้งเต้นพวก
เออ เอา
ทอดเนื้อแดดหมูแดด
โอเค กินนี่แหละ
จอดตรงนี้ได้เลยครับป๋า
ครับ ครับ
ส้มตำกุ้งเต้น
ครับ เออ กินนี่แหละ กินนี่แหละ แซ่บแซ่บ
ไอ้เอา power bank ลงไปให้นั่นนะไม่ได้ ของเขา นี่ของเขาเหรอ
ไปก็ได้ จะได้เบิด จะได้ทุกที่เลย พอไง ไป ถึงแล้วพี่น้อง